อ่า
เราหยอดก็ได้ ซื้อก่อนก็ได้
สาวให้นมปลา อ่าเต้าพี่น้องเลยโอ้ ปลาก็คักกะลีโอ้ปลาเต้า งามแท้ๆ นี่ นี่อ่าเต้า
แป๊บเดียวหมด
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 <laughs> ข้าวเดียวหมดเนาะ อ่าเต้าพี่น้องเลยคักกะลีคักกะลี เนาะ มาถึงแล้ว วัดปากน้ำ ภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร เป็นวัดชื่อดังแห่งหนึ่งที่อยู่ที่ฝั่งธนพี่น้อง
พิคุณสันติภาพนสปานีคุณ
มาพี่น้องมาเดิน
สองสองร้อยบาท
เบิ่งเดินชมนำกัน
เกียรติคุณ
ที่บริเวณ วัด
คุณสิทธิเกียรตินักหนึ่งพันบาทคณะศิษย์
นักท่องเที่ยวก็เยอะมาก
หลวงพ่อพระวิสุทธิวงศาจารย์วิเชียรนงคุโนปทเก้า ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาทคุณ
นี่ พระใหญ่
อายูฮามอโคแอนด์แฟมิลี่หนึ่งพันบาทคุณ
พระใหญ่พระใหญ่
ศรีศรีชูวงศ์ถวายแด่พระมงคลเทพมุนีสาม สามร้อยบาท คุณนัทพัฒน์ กาญจนประภาสสองร้อยบาทคุณศรีละเอียดร่วมถวายพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
กิม ฝ่ายผูกแขน
คุณสัตวาวิทยาการและครอบครัวสองร้อยบาทคุณนอนรัตนวิไลเอซีหนึ่งร้อย
เจ้าเจ้าปลูกบ่
ผู้ชาย
บาท
ผูกผู้ชายแล้ว
หลวงโชคชัยสวัสดีหนึ่ง
ผู้หญิงเพิ่นบ่สิผูกผู้หญิงเพิ่นบ่ผูกเลย
ร้อยบาทนส ชลิตาบ้านสาวที่ตาที่พร้อมครอบครัวสองร้อยบาทคุณ
ได้สิผูกหรือว่า
คุณการเกศห้าร้อยบาทคุณชุติมาพรทิพย์ธนพัฒน์และครอบครัวหนึ่งร้อยบาท คุณแม่แดง
นั่งลงนะจ๊ะ เขานั่งลง อ่า อ๋อ ครับ ตอนนี้ยายชูก็มาให้
คุณโสภา
พระผูกแขนให้
และครอบครัวสามร้อยบาทคุณสาธิต จากบ้านหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทให้คุณสอนอหกนครพันบาท
ไปเดินไปทางไหน
นส เอนุชาวิบูลห้าร้อยบาทพระจักรวัฒน์
ไปเดินไปทางไหนมีน้ำมีอันหม่องเที่ยว
คุณรัตน
ฮะ เดินไปไหนเดินขึ้นเทิง
และตัวสามเก้าห้าร้อยสองร้อยบาทพระครูมงคลภาวนาวิจิตร หนึ่งหมื่นบาท
เอาพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกัน บรรยากาศเออโตออกมานี่แฮง คักเลยเนาะยายชุ งามเลย
ป้อนนม
ฮะ
เป็นป้อนนมป่า
ปลา โต ป้อนที่ ปลาอะไรกินนมด้วย นี่ ฝรั่งชอบใจกันใหญ่เลย ไหนน่ะนมเจ้า บูชาเหรอ อ่า ปลา นี่เขาเรียกว่าปลาปลาปลา ป้อนที่ขอจะถ่ายคลิป กี่บาท กี่บาท
สิบบาท
หืม
หนึ่งอันหนึ่งสิบบาท
แน่นี่นี่เหรียญสิบเนี่ย
นี่นะ มีบ่เรียน
ตอนนี้ยายชูก็ให้ ให้นมปลา ยายชูให้นมปลา อ่าจะกินคือคนเนี่ยเนาะ กินนมเนาะปลากันเนาะอ่าตัว ผักกะลีพี่น้อง
เกิดแฮ่
เอา เจ้าทำไม่เป็น มาให้ตัวตัวเดียวไหม
กินมาทุกโตแล้ว
นี่พี่น้อง อ่าตัว ผักแห้ง เออเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน นามินมาป้อนนมปลาดิ
บ้านแม่นะมี
ป้อนนมปลาดิ
อ้าว
เอ้ยเอ้ยขยับออก <laughs> มาป้อนนมปลาดิ
ถ่ายก็ถ่ายกัน
ฮะ
เดี๋ยวเจ้าไปได้
เออ เอามาอีก
นั่งนั่งก็คืน
เอายายชุตอนนี้ยายชุก็มาป้อนนมปลา <laughs> ที่วัด ปากน้ำภาษีเจริญพี่น้องวัด คากะลี นมนมกวดละสิบบาท
อาหาร
บูชากวดละสิบบาท เอามาป้อนเลยมาป้อนเลย
ยาไปโทษยาไปโทษไปได้ไปโทษ
นี่มาเที่ยววัดพี่น้อง
ห้าบาทสิบบาทก็หยอดไป
สิบบาทสิบบาท เอานมมาป้อนปลา
จะหมด
เอายายชุตอนนี้ยายชุก็มาป้อนนมปลา ที่วัดนี่บรรยากาศปากน้ำภาษีเจริญพี่น้อง คักกะลีปอดเตอ เอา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 
ถ่ายเอาสตูนแน่
เออสายเอาสตูนไปแล้วมาทางหน้าเฮ้
จัง
เอาสตูนพร้อมปอดเตอ ผู้สาวเอาเอานมให้ปลา <laughs> คือบ่เอานมสดผู้หาใส่ให้ <laughs> คักกะลี
ฮะเบิร์แล้วลูกมันไม่ได้หมด
อ่าเตอ
ไม่ เออนั่นแหละ
เราหยอดก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้
สาวให้นมปลา อ่าเตอพี่น้องเลยโอ้ ปลาก็คักกะลีโหอ่าเตอ งามแท้ๆ นี่
น้องครับพี่น้องครับ
นี่อ่าเตอ
แป๊บเดียวหมด
แป๊บเดียวหมด <laughs> ข้าวเดียวหมดเนาะ
แป๊บเดียวหมด
อ่าเตอพี่น้องเลยคักกะลีคักกะลี เนาะ
เออ
นี่ เอานมสดนะนะไปกิน
เบิดอองตอง
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ก็ว่าเราตลกในวัดเนาะในวัดก็ยังว่าตลกเอานมสดให้กิน
เบิดอองตอง
เออฮะ
ไปที่ค่ะ
ขึ้นไปบนบ่เอาเอาขึ้น มื้อนี้มันบ่แดดมันบ่ฮ้อนมื้อนี้สนุกเที่ยวสนุกเลยมื้อนี้
โหลดเด้อโหลดเด้อ
เอารถทางรถ อ้าวน้ำมินก็ได้เก่งโอ้สนุกกันเลยมื้อนี้ อ่า
เป็นเด็กน้อยเลยว่าจ้ะ
โอ้ สาวตูน
เป็นเด็กน้อยขี้ช้าง
ไปไหนให้ชูจะว่าวน่ะ ขึ้นขึ้นไปไหนข้างบนน่ะ ขึ้นเสียตังค์ไหม
บ่
ดูดิ
สิขึ้นบ่หรือบ่ขึ้น
บ่ขึ้นแล้ว
เอาไปขึ้นแล้วแหละค่ะจะขึ้นบันไดนี้นะ
สั้นดัดผ้าเออ
ถ่ายวิว
ขึ้นที่
นี่นี่ ขึ้นผูก
เออ
ที่จะเห็น
แดด แดดแล้วแดดแล้ว
เห็นบ่
ฮะ
กันที่ขึ้นก็ย่างขึ้นไปเลย
แดดแล้ว
งาม
ขึ้นมองได้พาขึ้นดิ
อ้าว
เอา เอารถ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  มันกะแดดเลยเด้อ อ๋อขึ้นมาสั้นดัดผ้า นี่ ให้เพิ่นแสดงก่อน ให้เพิ่นแสดงก่อนโอ้ สวยงามแดด
ไปสิถ่ายบ่หรือถ่ายฉันนี่ละลง
เออจังเลยจังลงให้เพิ่นอันนี้ก่อนเบิ่งมุมสูงก่อน เอออันนี้เป็นคลองเนาะ
นี่คือคลองนะ
เออคลองน้ำ นักท่องเที่ยวก็ชอบใจ ชอบใจกันใหญ่เลย เอาพี่น้องมาถึงนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นำพี่น้องจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย